สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆแก้เอวกางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ รอบเอวอยู่ที่ 30 เกือบ 36 นะคะ แต่เขาติดป้ายมาที่ 34 นิ้ว เพราะฉะนั้นรอบเอวก็จะบวกไปค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เกือบ 36 นิ้วเลย เราจะแก้ให้ได้ที่ประมาณ 33 นิ้วครึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเลาะขอบออกโดยรอบเลยนะคะ เลาะหูหน้าออกด้วยนะคะ
Come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why.
กางเกงตัวนี้นะคะ มีทับคิ้วด้านข้างนะคะ แต่เราจะไม่รื้อทับคิ้วด้านข้างนะคะ เราจะมารื้อตรงกระเป๋าหน้าแทนนะคะ
Poor baby.
วิธีนี้สามารถทำได้ทั้งแก้เอวเข้าแล้วก็ขยายเอวออก
Use everything I gave you.
โดยปกตินะคะ ลูกค้ามักจะเข้าใจหุ่นตัวเองผิดนะคะ อย่างสมมุติ ถ้าลูกค้าซื้อกางเกงตัวนี้มาแต่เขาใส่พอดีนะคะ เขาก็จะคิดว่าเอวรอบเอวเขาอยู่ที่ 34 นิ้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ กางเกงตัวนี้ ติดป้ายไซส์มาที่ 34 แต่ว่ารอบเอวเกือบๆ 36 นิ้วเลยนะคะ ส่วนมากลูกค้ามักจะเข้าใจหุ่นตัวเองผิดนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้งานให้เพื่อนๆวัดนะคะ วัดหุ่น ลูกค้าทุกครั้งก่อนที่เราจะแก้เอวหรือว่าแก้อะไรนะคะ จุดนี้สำคัญมากนะคะ เราอย่าแก้งานตามที่ลูกค้าบอกนะคะ ไม่งั้นลูกค้าจะนุ่งไม่ได้นะคะ ตรงปากกระเป๋านี่รื้อออกมาลักษณะนี้เลยนะคะ
Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นนะคะเราจะมาขยับปากกระเป๋าใหม่
Poor baby.
ขยับได้เท่าที่เราต้องการเลยนะคะ
Have fun with
ตัวนี้เราก็จะดูตามความสวยงามนะคะ ประมาณไหนได้
I
แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้
peel you back until
ราคางานแก้เอวนะคะ ราคางานเริ่มต้นได้ตั้งแต่
I need to
50 บาท 60 บาท 80 บาท 100 บาท 120 150 หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เราต้องเอากระเป๋าสองข้างวัดกันให้เท่ากันด้วยนะ
You're left hollow.
จากนั้นเราก็จะมาตัดต่อขอบเอวใหม่ วัดขนาดเอวที่เราต้องการตรงกลางหลังนะคะ ตัดต่อขอบตรงกลางตะเข็บหลังนะคะ ย้ำนะคะว่าเราจะต้องวัดเอวลูกค้าก่อนที่เราจะแก้เอวกางเกงนะคะ ส่วนมากลูกค้าจะไม่ค่อยรู้หุ่นตัวเองนะ
Who loves you in another room? Loves you better than I do.
เพราะส่วนมากนะคะ กางเกงตลาดที่เขาซื้อมาเอวมันจะบวกกว่าไซส์อยู่แล้วนะคะ แต่จะบวกมากบวกน้อย ก็คือบวกกว่าไซส์ที่เขาซื้อมานะคะ
Color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you.
ทับเส้นขอบด้านบนนะ
But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นนะคะเราก็จะมาเย็บยืดปากกระเป๋าก่อนนะคะ
Till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby,
ติดหูกลับให้ลงรอยเดิม
poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're
ถ้าเราอยากทำง่ายนะคะ ให้เราเริ่มเข้าขอบตั้งแต่กลางหลังนะคะ
hard pill to swallow.
Put light till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow.
ก่อนที่เราจะเข้าขอบนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมั่นใจว่าขอบกับตัวกางเกงเราพอดีกันแล้ว ถ้าเราทำไม่พอดีกันเราก็จะเข้าขอบแบบนี้ไม่ได้
Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ทับเส้นขอบเส้น2นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ วิธีนี้สามารถทำได้ทั้งแก้เอวเข้าแล้วก็ขยายเอวออกนะคะ แต่ถ้าเราขยายเอวออกเราก็ต้องขยับปากกระเป๋าออกนะคะ แล้วก็หาผ้าต่อขอบเอวนะคะ
Who loves you in another room? Loves you better than I do.
ติดหูกลับให้เรียบร้อย
And second thought, don't tell me.
นะ
Blue color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow.
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แก้เอวกางเกง เราก็ได้รอบเอวที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็คือ 33 นิ้วครึ่งนะคะ
Reason why
อันนี้รอบเอวเดิมเขาอยู่ที่ประมาณเกือบๆ36 นิ้วนะคะ
left hollow.